ครับผมสวัสดีครับผมภูตะวัน โสภานะครับ วันนี้ก็เจอกับเจ้าภาพนะครับ ก็เจ้าภาพก็พัฒนากว่าขึ้นมากว่าปีที่แล้วนะครับเขาก็ได้ไป เอ่อแข่งนะครับตามคิงคัพแล้วก็ซีเกมครั้งที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาได้ดีเลยครับแล้วแต่ก็ เราก็ ยังยังฝีมือเหนือเหนือกว่าอยู่ครับ แล้วก็ พัฒนาต่อไปครับในในในอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็เหลืออีกสองอีเวนต์ครับมีทีมเดี่ยวแล้วก็คอร์สครับสี่คนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับ